ผมไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมว่าถูกต้องโทษ โดยศาลไทย แม้แต่ครั้งเดียว ดังนั้นกฎหมายต่างๆที่บังคับใช้ของรัฐใดก็ต้องมีผลเฉพาะรัฐนั้น เราจะเอากฎหมายของประเทศสหรัฐอเมริกาหรือแคนาดาหรือประเทศออสเตรเลีย มาบังคับลงโทษผู้กระทำความผิดที่เป็นคนไทยในราชอาณาจักรไทยไม่ได้ เพราะเราก็มีกฎหมายของเราก็เช่นเดียวกันครับ คือในเรื่องของอำนาจอธิปไตยเหนือดินแดน
ท่านอาจจะคิดเข้าใจคลาดเคลื่อนรัฐธรรมนูญ
ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดของรัฐนิวเซาท์เวลส์อ้างว่าเป็นเฮโรอีน 3.2 กิโลกรัม มันคือแป้ง
ไอ้สัส